เรียกเรียกชื่อด้วย
เฮ้ยไม่ใช่ เหยินแปลว่าอันนี้เหยินมีประสบการณ์
รอบ
เรียกชื่อด้วยเรียกชื่อด้วย
แปลว่าเหยินเคยไปทำมา
อีกรอบ
เรียกชื่อด้วย
เฮ้ยโอ้ยเบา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 
นะ
เสร็จพอดีเลยสัตว์
ฮะน้องชื่ออะไรวะ
อีกรอบนึงอีกรอบนึง
ฮะ
หันตะแคงข้าง
น้องชื่ออะไรนะ
เหยินตะแคงข้างหันข้างแล้วก็เลีย
เดี๋ยว
ไม่ใช่ดิอย่าเอามือบังแสงไฟดิ
โอ้ยเบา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 
คุณแคล
โอ้ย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 เบาเบาเบา
ไม่ใช่
พอแล้วมั้งกูว่ามันลง YouTube ไง
หันข้าง แล้วแล้วหันข้าง
คือ
หันข้างไปแล้วเลีย
มึงเป็นใครมาสั่งกูมึงยังไม่ได้ใช้เสือนะมึงเห็นสติกเกอร์ไหมเนี่ย
เออกูไม่แคร์หันไปแล้วเลีย
เออ
โอ้ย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 เบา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 โอ้ย
เนท เนท
เบาน้องเบาเบาน้องเบา
เดี๋ยวคือไม่แดกเหล้าแล้วใช่ป่ะ
แดกดิ
แดกเหี้ยนอนอย่างนั้นอ่ะ
เลียดิ
ก็รออยู่
รอใคร
เอาเลียดิ
เหี้ยอะไรจืดแล้วน่ะ
เลียดิ
เออเลียดิ
เหล้ามาแล้วมึงอะแดกแก้วมึงให้หมดก่อน
มันจืดแล้ว
โคตรพ่อโคตรแม่อร่อยเลยเฮีย
อุ้ยเหี้ยสมุดอ่อนเลยสัตว์
ถ่ายมันด้วย ถ่ายตัวอ่อนด้วยนี่ตัวอ่อน
เอ้ยคืออะไร
อันนี้คือตัวอ่อนนะ
แน่เขาเรียกตัวอ่อนตัวอ่อน
ตัวอ่อนอันนี้ไม่ใช่ตัวอ่อนนะ
นี่ของใครนะ
ตัวอ่อน
ซื้อให้ใคร
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
เฮ้ย
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
เนสตัวอ่อน
ไอ้ของไอ้งานใหญ่
เอาชื่อเต็มมาชื่อเต็มชื่อเฟซชื่อเฟซชื่ออะไรนะ
แล้วเนี่ย
แจรถไฟ
เหี้ยเนสมูท
มันใส่ใคร
ชื่อนะ
ที่บ้าน
เนสมูท
เนสสมูท
ไม่ได้ยินดังๆหน่อย
เนสมูท อ่อนสัตว์
ใครวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไอตัวนี้เขาเรียกว่าแดกเหล้าปากมันเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
แดกผักอย่างเดียว
นี่ไอ้เหี้ยถังขยงถังขยะก็มี
ไม่แดกหน้าบ้านมึงปะล่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก๊อปของกูมาเล่นนะเนี่ย
มึงไม่ใช่แกงนี้มึงเอาเล่นได้ไงเนี่ย
เออ
ทำไมอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยแฉะมาเลยสัตว์
น้ำเยิ้มเลย
มันไม่คาบด้วย
อย่าช้างเห็นแล้วแหย่งนะเป็นโตเทียเนี่ย
ลองโอ้ยนี่ด้านนี่อย่าให้หยกเห็นนะ ถ้าไอ้หยกเห็นนะ
เละเละ
วันนั้นในรถกูเหมือนกัน
หามาดูดิ ไหนพามาดูดิ
เอากระเป๋าเล่น
เออไม่เอามา
เนสไอ
<laughs> โอ้พี่ของพี่เอามานิ้วแยงเล่นบ้างอะเหี้ยอะไรบ้าง
โอ้ยทำไมไซส์เล็กจังอ่ะไอ้
ขา